เฮ้ย เอาแล้วล่ะ ว่าแม่งมาแล้วแหละทีเนี้ย ผมว่าไม่น่าใช่ตัวปลอมนะ ดูจากการพิมพ์ละ น่าจะตัวจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ เผื่อใครสงสัยนะครับ เขาน่าจะเป็นมีน่าไม่ส้มนะครับผมนะ ก็ อ่าแค่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านๆในคลิป YouTube ด้วยชื่อนี้ ดับเบิลยู จี บี นะครับผมนะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ ก็ถ้าเขาเลือกมีหน้ามาแล้วไม่ส้มเนี่ยก็ ไม่น่าใช่ตัวปลอมแล้วแหละครับ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบว่า อ่า ผ่านหูผ่านตามาบ้างในการที่เขาพิมพ์ได้รวดเร็วมากๆ การคิดคำนวณแบบ skill นี้ cooldown เท่านี้ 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 เป็นคนที่ให้ข้อมูลได้แบบเป๊ะมาก แต่ผมไม่คิดว่าจะเจอเขาใน rank ซีซั่นนี้ แล้วแบบ เป็นเกมที่แบบ เฮ้ย ผมเล่นไปได้ไม่ไกลนะ ก็แค่คอนแค่ไม่กี่ดาวเอง ก็ประมาณนั้นนะครับผมนะ ก็เราไปดูดีกว่าว่าเขาเดินเกมกันยังไง แล้วก็อ่าเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะ ไปดูในเกมเลยดีกว่าครับผมนะ เอ๊ะรอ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 อย่างเดียวเลย เฮ้ย ฟิกรวบ อย่างนี้ปอน ปอนก็เอาดีครับ เรียบร้อย รอได้ รอได้ มา มาอยู่ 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 เรียบร้อยครับ ได้หนึ่งคิว ผมไม่ตามดีกว่า เกมไม่นำแต่เงินผมนำมาครับ แค่นั้นแหละ โอ้เดี๋ยว แล้วผมยังไง แล้วหาหมุม แล้วผมดัก แล้วอย่างนี้ตายหนึ่งตัวแน่นอนไปแป๊บ เอาแล้วบีหน้าผมเอา แล้วผมงัดไปหนึ่งที แล้วเอาต่อเรียบร้อยครับ ผมได้มาคิวหนึ่ง ผมเน้นเอาสุด แล้วผมเอาสุดไม่เอาทรงไงไปแล้วเจอกันครับน้อง ตี passive ครับผม แล้วก็ไปงัดหนึ่งที อย่างนี้ตายเรียบร้อยครับ แล้วผม เฮ้ย กูรอดหรือเปล่า นี้กูรอดไหม อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้รอด อย่างนี้รอด เอ๊ะ อย่างนี้รอด อย่างนี้หลบ อย่างนี้หลบ ตัวปลอมตัวจริงกูไม่รู้อะ แต่กูว่าแม่ง เอาแล้วล่ะทีเนี้ย <laughs> ดูดิ เขายังพิมพ์อยู่เลย สี่นาทีเมดมีแข็ง โอ้โห คือแบบ สุดจริง ไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย คือแบบ ของจริง บอกแค่นี้ แล้วแบบ ผมอยากรู้ว่าเขาจะเหมือนที่ผมเคยเห็นหรือเปล่าในการที่แบบว่า พิมพ์ค่อนข้างจะเร็วแล้วบอกว่าอะไรมั่งอะไรมั่ง เออ จบบนแน่ เป็นข้อมูลที่ปกติมากนะ ที่โรมต้องพิมพ์แบบว่า จบล่างจบบนอะไรงี้ จบล่างจบบนในที่นี้คือ อ่า ป่าของเขาจบไหนนั่นเองครับผมนะ อีกเลนที่แบบว่าที่ป่าฝั่งเขาไปจบเนี่ย จะได้รับมือถูกนะครับผม ตัวนี้เขาน่าจะปวดป่านะ ผมขอฟาร์มก่อน เอ๊ะ เฮ้ย ตรงนั้นโดนอ่ะ เดี๋ยวผมไปช่วยทันไหม เดี๋ยวไป น่าจะยากครับ รอรับเวฟกลางพร้อมเพื่อนดีกว่า เฮ้ย โอเค เดี๋ยวค่อยเล่นนะผม มีมีหน้าแบบว่า เดินเกมให้โหด บอกเลยว่าผมค่อนข้างที่จะเอาสุด เชดแล้วบอกเวลาฟ้าเกิดด้วยอะไรอ่ะ โหดเกิน คิวลิงผมโดนเฟิร์สไปแล้วครับผม ไม่เป็นไร โอ้โหแล้วแบบดูดิคือแบบเขาเดินเดินอยู่แล้วเขาพิมพ์ได้อะคือแบบ อะไรอ่ะ เกินปุยมุ้ยคือแบบ ข้อมูลค่อนข้างแน่นนะ ที่ไม่ใช่ตัวปลอมอ่ะคือของจริงอ่ะอันเนี้ย แบบว่า เราก็แบบดูข้อมูลของเขาอย่างเดียวเลยว่าเขาพิมพ์อะไรมาบ้างนะ แต่ก็พยายามโฟกัสเกมไปด้วยนะครับผม ดูเขาอย่างเดียวไม่ได้แบบนี้ first blood เฮ้ยโอ้ยได้เฉยได้เฉย แล้วหลบได้เฉยอะไรวะน่ะผมดูไม่ทันเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ แต่มังกรเกิดครับลงแล้วเจ็บทำไงดี แบบนี้ อันนี้ผมอาจจะ ต้องฝืนๆแย่งดูไม่รู้ว่าจะโอ้โหไม่ได้ว่ะผมช้าไปนิดนึง จริงผมควรตีนะแต่มันตีไม่ติดอ่ะอันตีก่อนเฉยเลยอะไรวะ ผม PondOverlord ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพโดยผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คนเลยทีเดียวคลิกที่นี่เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม rov วันนี้เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี คุ้มถึงสามต่อเลยทีเดียวนะส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มกิจกรรมฉลอง หนึ่งแสน ไลค์หน้าเพจนั่นเองลุ้นรับของรางวัลแจกแบบจุกๆมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวและนำโค้ดของผมปอนเนี่ยไปใส่ในการชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มไปอีกนะครับทุกคนบอกเลยว่าคุ้มจะจัดเลยนะเป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับ ก็ตามนะครับทุกคนเอาโค้ดของผมตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นำไปใส่ก็ได้ส่วนลดเพิ่มนะครับทุกคนอย่าลืมซะล่ะเป๊คุ้มนะจ๊ะ โอเคครับผมเรากลับมาฟาร์มแล้วเดี๋ยวเราไปเอาด้านดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าต่อให้ครับถือว่าต่อให้ เราก็ค่อยๆฟาร์มไปก่อนครับผม มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละประเด็นอะมันยังต้นเกมอยู่ ตัวเราค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องการของนิดนึง นะครับผมสำหรับ nakroth ตัวกระจอกเอ้ย วิ่งลงล่างเฉยอะไรวะ ผมรอดีกว่าผมรอลงเราเล่น อ่าฮะอ่าฮะโอเคเหมือนจะยากครับผมเอา dark ดีกว่าครับ เรามีผนิตนะเพื่อนเอา dark ได้ครับ เราต้องการที่จะแบบว่าเงินนำ แล้วตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นเฮเลนเนี่ยนะบอกเลยว่าเอ้ย โหแล้วเล่นเฉยเล่นเฉยหูย ผมไม่รู้ว่าเขาเกี่ยวโดนเมื่อกี้ โอ้โหเสียดายเลยเมื่อกี้ ถ้าผมอยู่ด้วยนี่บอกเลยว่ายังไงก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ด้วย <laughs> เสียดายจริง โอ้โหกลับมาฟาร์มก่อนไงประเด็นอะ เป็นไรครับ เรายังถือว่านี่เป็นช่วงต้นเกมนะเรายังแบบว่าเกมยังทรงๆแบบ ยังดึงเชิงได้อยู่ใจเย็นมันไม่ได้เกมนำอะไรขนาดนั้น คิดแต่เงินเรานำอยู่นะ เกมไม่นำแต่เงินผมนำมาครับแค่นั้นแหละ วันนี้ผมค่อนข้างจะรวย รวยแต่เขือ อย่าพูดเล่น ได้เนี่ย ผมรอแค่มีหน้าผมเล่นอย่างเดียวครับ โอเครอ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 อย่างเดียวเลย เฮ้ย flick รวบอย่างนี้ปอนปอนก็เอาดีครับเรียบร้อยเฮ้ยโอเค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 ได้อยู่ครับกับฟาร์มกับฟาร์มกำไรแล้วกำไรแล้ว บอกเลยเอาเมื่อกี้ผมนึกว่าผมได้ roam เขาแต่ได้ carry เขาเฉยโอเคไม่เป็นไรครับผม จะไม่เป็นไรทำไมอ่ะได้ carry ก็ดีแล้วฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เฮ้ยผมถูกใจคำนี้จังวะเหตุสยองหนึ่ง กูจะรั่วเหตุสยองหนึ่งโอ้แล้วดูดินี่ขนาดเขาแบบไฟที่เลนบนนะเขายังแบบว่าให้ข้อมูลเลน off ว่าเออเกิดอะไรขึ้นมั่ง off flick เวลาไหนอะไรยังไงโอ้โหคือแบบ เป๊ะจัดนะ บอกเลยว่าไม่ใช่ธรรมดาครับผมใครเจอ ชายคนนี้ใน rank ก็บอกเลยว่าคุณน่าจะได้ข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะในการเล่นเลยครับผมบอกเลยว่าชิลมากผมรอเพื่อนผมเล่น เดี๋ยวผม รอได้รอได้มามาอยู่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 เรียบร้อยครับได้หนึ่งคิวผมไม่ตามดีกว่า ไม่ตามดีกว่ากลัว ไม่ตามดีกว่ากลัวไม่มี skill แล้วเพื่อน ผมไม่ไว้ใจ damage ตัวเองเท่าไหร่ เฮ้ย ดักได้นะอย่างเงี้ยอย่างงี้ต้องดักคืออย่างงี้ต้องดักคือ ตี passive ครับผม เข้าไปงัดหนึ่งทีอย่างนี้ตายเรียบร้อยครับแล้วผมเฮ้ย กูรอดหรือเปล่านี้กูรอดไหมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้รอดอย่างนี้รอดเอ๊ะ อย่างนี้รอดอย่างนี้หลบอย่างนี้หลบ ulti แล้วกูออกทางนี้ไงประเด็นน่ะเอ้ยโทษทีครับน้องชายปกติพี่รอดนะครับมันจะตามพี่ยังไงทันวะ ให้สิบตัวบอกเลยจังหวะเมื่อกี้ไอ้ซัด ผมต้องรับบนแทนเพื่อนวะอย่างนี้ แต่เหมือนจะได้อยู่นะ เดี๋ยวผมรอจังหวะแล้วผมงัดแล้วผมโอ้ยเชี่ยแม่งโดนตันโอ้โห ไอ้ เฮ้ยล่างนัวล่างนัวล่างนัวอย่างนี้ล่างนัวอย่างนี้ล่างนัวยังไงจะบอกนะว่ามันรอดอ่ะ โหแม่งรอดเฉย อะไรวะ อ๋อฟิกโอเคครับ โหแบบ คำนวณเป๊ะเวอร์ แต่คำนวณเวลา flick นี่มันไม่ยากนะก็แค่ใครที่แบบว่า flick ตอนช่วงไหนก็บวกไปสองนาทีครับ แค่นั้นชิวๆการคำนวณ flick นะ สำหรับที่ใครที่ยังไม่รู้ก็บวกสองนาทีครับสำหรับ flicker นะ ก็ประมาณนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ไอเรื่องการคำนวณ ultimate เนี่ยคือแบบ ผมไม่อยากจะเชื่อว่าแบบคำนวณได้อะไรขนาดนั้น แต่เราก็แบบว่า เพิ่งเคยเจอเคยเจอ โอเคครับผม แยกดันแยกดันกลับไป buff ฟ้าก่อนตอนนี้ ไม่มี mana แล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นเดี๋ยวไม่ได้เล่น ขอกลับไปเอา mana ก่อนนะจ๊ะเฮ้ยเหมือนกลางโดน โอ้โหไม่น่าจะ ไม่น่าจะเหลือครับ จังหวะนี้ ต้องพลีชีพกันกลางปะเนี่ยผม แต่ได้อยู่ครับเรามี mage อยู่ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เฮ้ย คิกซี่น่าจะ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  น่าจะไม่ถึงนะจ๊ะ <laughs> เมงดักกูด้วย เชี่ยไม่มีดงมีดักฮัลโหลเฮ้ยเกี่ยวโดนสวยจัดดีนะผมยังรอผมยังรอขุนแล้วผมเอาเฮ้ยอย่าบังอย่าบังอย่าบังดิ โอ้ยเสียวเว้ย เสียวแทนนะครับเนี่ยใจเย็นนะน้องเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เน็ตเน็ตเน็ตโอ้ โอ้ my god เน็ต ping เฉยอะไรวะ เน็ต ping เน็ตไหล เน็ตอะไรก็ไม่รู้ ไม่บอก เราแค่รอจังหวะครับผมเล่น Nakroth นะ ไม่ได้ยากแต่ถ้าจังหวะไหนเข้าแล้วคิดว่าตายก็เข้าเข้าไปเถอะครับเพราะว่าตัวมันแบบ เน้น burst อยู่ละแรงครับผมแต่ต้องมีของนะ แบบนี้ไม่ไม่ไม่กัดกลางแบบนี้ก็ซวยครับผม แค่นั้นแหละเดี๋ยวกูล่างต่อเลยไงประเด็นนะกูยาวครับ แล้วกูยาวไงน้อง แล้วใครมันจะเหลือหรือเหลือมันจะใครผมกลับไปละเจอกัน พอเล่นอยู่บนเอ้ยเต็มเหมือนมีหน้าผมจะเล่นเหรอ โอ้โหจะมาเคลียร์กลางหน่อย เพื่อเล่นเฉย โอ้สวยแล้วครับจังหวะนี้แล้วผมยังไง แล้วผ่าหมุมแล้วผมดักแล้วอย่างนี้ตายหนึ่งตัวแน่นอนไปแล้วเจอกันครับน้องชายเฮ้ย เฮ้ย ป่าเป็นพีแล้วกูแดนออก แล้วใครซวย แล้วเรียบร้อยครับฟิกเกอร์ยกกระหม่อม เฮ้ย my god ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเขาจะพิมพ์อยู่ตลอดเลยนะครับผมนะใครที่แบบว่า ไม่ได้โฟกัสเกมผมแต่โฟกัสตรงแชทเนี่ยก็คือเขาพิมพ์ตลอดนะเฮ้ยอย่างนี้ อย่างนี้เรียบร้อยเฮ้ย Oh my god เกือบตายกูไอ้เหี้ยถ้าผมตามต่อผมกลัวที่จะแบบว่าปิด damage เขาไม่ทันแล้วเขาก็ สมขี้แตกนะ ผมค่อนข้างที่จะว่ากลัวนิดนึง <laughs> แล้วกลับมาฟาร์มก่อนนะผมไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นแม่ เราชิวว่าผมเราชิว เราได้ดาบแดงก่อน เราจะชิวกว่านี้ น่าจะต้องทำล่างครับผม แต่ไม่รู้ตัวอะไรจะมาแต่ฟอร์เรนอยู่นู่นฟอร์เรนโดนเก็บครับผม กลางสี่โอเคกลางสี่มีเกี้ยวอย่างนี้ผมว่างอย่างนี้ผมว่างยาว ผมยาวว่าง ผมยาวใช้ซันซิลก็แย่แล้วไม่ใช่ เฮ้ย โอ้โหแม่งมันมาเช็คปะเนี่ย โอ้แล้วมันเช็คจริง เช็คจริงผมเคลียร์ wave ก่อนครับ โอเคปล่อยคลิปตัวนั้นหลุดไป แล้วผมไปแล้วครับผมไปหาเพื่อนก่อนเหมือนเพื่อนจะเล่นแต่ผมไม่เล่นกับเพื่อนยอเล่นดีเฮียอะไรเฮียอะไรอะเล่นหน่อยเพื่อน เราจังหวะครับผมเรารอจังหวะอย่างเดียวนะเรามีหน้าอย่างเดียวเลย เราจะไม่รีบเล่น ไม่งั้นเราอาจจะซวยเพราะว่าเขาเป็นอ่า เฮเลนนะครับผม Nakroth ไม่ได้ออกตัดเลือดเดี๋ยวแล้วไงประเด็นนะถ้าเข้าไปนัวก็อาจจะลำบากนิดนึง ต้องให้เพื่อนเล่น เพราะต้องเล่นพร้อมเพื่อนนะครับผม รอแป๊บรอแป๊บ อ๋อแล้วมีหน้าผมเอาแล้วผมงัดไปหนึ่งทีแล้วเอาต่อเรียบร้อยครับผมได้มาคิวหนึ่งเฮ้ยจัดจัด ยังไงต่อ ยังไงแล้วผมรอแล้วพอหลมแล้วผมเอากลางไงประเด็นอะ ใครมันจะซวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มีแต่พวกมึงนี่แหละ ที่ซวยอะอุ้ย แม่งโดนหนักจัด พิกซี่โคตรแรง แรงเวอร์จัดแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ออกกันเวทด้วยนะบอกก่อนผมเน้นเบิร์ด ผมเน้นเอาสุดแล้วผมเอาสุดไม่เอาทรงไงไปแล้วเจอกันครับน้องเฮ้ยเดินหน้าแบบนี้ ยัดหน้าแบบนี้ก็ตายดีครับน้อง แล้วยังไงต่อผมกลับไปเอาฟ้าละเฮ้ยผมมันจะโดนวีก เราได้บาแหลกกลางมานะบอกเลยว่าโคตรคุ้มคุ้มจะจัด แล้วตอนนี้ผมหาเงินก่อนหาเงินก่อนผมอยากได้ก่อเกิดมากเลยตอนเนี้ย แต่แบบว่ายังเรารอได้ดาบดาบใหม่กันโดมินิเชอร์แล้วเราค่อยออกก่อเกิด บอกเลยว่าแค่นี้เราก็เก่งละ แต่ตอนนี้เหมือนจะเงินไม่พอนะมันจะเหลือแค่ มันจะเหลือแค่ แล้วผมดักแล้วผมมา อย่างนี้เรียบร้อยนะกูบอกก่อนปากปากแล้วผมอ้าวหลบแล้วกูหลบไงแล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้ใครซวยเรียบร้อยครับผมอ้าวโดนเชิงโดนสอนเชิงเดนาคอสไม่ส้ม แม่มาสู้กูได้ที่ไหนแล้วประเด็นน่ะ สวยจัดจัดโอ้โหคือแบบเขาดูทุกการกระทำ เหมือนแบบ หน้าจอเขากว้างมากแบบมองไม่เห็นเอาแล้วกูบังให้เพื่อนเนี่ยเอาโอเคไม่เป็นไรครับผมผมดูเลือดได้ ไม่เป็นไร เฮ้ยแต่เหมือนผมต้องไปทำบนเลยวะ อะไรจริงปลอมอ๋อ เขาน่าจะพูดถึงอัตราคีลิงมั้งเพื่อนผมแม่งพูดไม่ติดคีเลยแต่จะบอกว่าผมกดสองมากับเพื่อนนะครับผมนะ ก็ช่วงแรงต้นซีซั่นอาจจะแบบว่าเดือดๆนิดนึง แต่ผม โอ้ไม่ได้วะ ต้องกลับต้องกลับไปเอาฟ้าก่อน ค่อยๆฟาร์มเอาผมค่อยๆเล่น เราจะแบบรีบเล่นไม่ได้นะ โหคือแบบ โหดจัดอะคือแบบบอกทุกรายละเอียดบอกทุกฟังก์ชันคือแบบพิมพ์เร็วอะไรขนาดนั้นหรือว่าก๊อปวางหรือว่าอะไรยังไงผมไม่เข้าใจ คือเขาเล่นยังไงของเขาอะคือแบบ ใครแบบ ใครรู้ว่าเขาเล่นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะคือผมไม่รู้จริงๆว่าเขาเล่นยังไงให้แบบพิมพ์ได้เร็วขนาดเนี้ย แม่งแต่เขาโหดจริงโหดจริงอันนี้ยอมรับเลยสมกับที่เป็นเม็ดส้มครับผม แต่เหมือนจะเจ็บนะตรงนี้แต่เหมือนตรงนี้จะเจ็บแต่เหมือนตรงนี้จะเจ็บแต่เขาล้างสวยกว่าวะแล้วผม เอ้ย เอ้ยกูรอดกูรอดกูรอดอยู่โอ้ my gosh oh my gosh oh my gosh อย่างนี้ว้าวครับผมใครจะอยู่ใครจะไป อย่างนี้กูเนี่ยแหละไปเฮียอะไรเฮียอะไรล่ะ เหมือนกลางจะโอ้กลางเยอะว่ะ ผมรอเพื่อนผมเล่นดีกว่า เฮ้ยโอ้โหแม่งมาเข้าพุ่มเพื่อนผมได้ไงประเด็นอะแล้วผมงัดไปหนึ่งทีแล้วยังไงต่อแล้วผมโอ้ย อุตส่าห์จะพีชีพกันป้อมแต่มันกันไม่ได้ เฮ้ยแต่เหมือนว่าจะจบเลยว่ะเฮ้ยฟอฟอฟอโดนแล้วเพื่อนผมเข้าแล้วเพื่อนผมเข้า เอ้ยเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวเอง เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันได้สัตว์ไม่ใช่เพื่อนกูเหี้ยโอ้ยแต่แต่ไฟสวยเฉยอะไรวะ เมื่อกี้ฟอร์มันโดนโจ๊กสตันนะก็เลยว่า ซวยไปครับผม หูสยองสองหน่องกู บอกเลยเหตุสยอง เชื่อผมว่าได้ใช้คำนี้บ่อยแน่ๆเลย ทำไมผมชอบจังวะครับว่าเหตุสยองเนี่ย น่าจะจบเลยนะผมน่าจะไม่ได้อยู่ตรงนั้น เรียบร้อยครับผมจบครับหูย คือแบบ จะบอกว่าเล่นง่ายไหมเล่นง่ายมากเลยนะถ้าผมไม่พลาดช็อตที่แบบไปกันป้อมกลางอะ แต่แบบสวยแล้วครับสวยแล้ว แบบหืม โหไม่รู้จะแบบ หาคำไหนมาพูดแล้วว่าแม่งของจริงจริงๆครับสำหรับมีน่าคนนี้นะมีน่าเม็ดส้มนั่นเองครับผมนะ เอ็ม วี พี ได้เป็นทางผมนั่นเองนะครับบุ้ม โอ้เฮ้ย ไม่รู้จะแบกยังไงแล้วยอ ช่วยๆกันเล่นนะผมนะก็ก็จะอะไรประมาณนี้ครับผมสำหรับเกมนี้นะก็ จะอะไรประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เขียวผมนะก็คิดไปแปดตายสองไอซีสองครับผมแล้วก็ไอเทมประมาณนี้ damage ก็แปดหมื่นหนึ่งครับผมนะค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะเป็นใจมากเลยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากผมด้วยนะครับผมนะแล้วก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยครับว่ามีหน้าคนเนี้ยสุดยอดจริงๆครับผมนะของจริงครับไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ บายบายครับแล้วเจอกัน